นั่น น้องสิงห์ น้องสิงห์อยู่ อยู่บ่ล่ะน้องสิงห์ เห็นไหม ขนาดเขาบอกว่า ขนาดเขาบอกว่าเขาไม่ เขาบอกว่า เอ่อ พี่สิงห์ไม่ชอบเขานะนี่ เขาไปห้า ถ้าพี่สิงห์ชอบนี่รับรองเลยไปเป็นร้อย ได้ยินบ่ ไอ้สิงห์ ไอ้สิงห์อยู่ไส ออกมาเดี๋ยวนี้ <chuckles> เดี๋ยวอีกห้านาทีก็จะลงแล้วนะคะ บ่ถึงห้าดอก อีกสี่นาทีก็สิขอลงจ้ะ เพราะจะถึงบ้านลูกสาวแล้ว อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ เห็นไหม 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 พี่สิงห์ พี่สิงห์เจ้าเห็นบ่ ขนาดคน ขนาดเราบอกว่าเรา อั่น พี่สิงห์บ่มักเราเดะนี่ เรายังไปให้ตั้งห้า ถ้า ถ้าบอกว่า อุ๊ย ชอบน้องน้ำใส ไปเป็นร้อย ไอ้ ไอ้สิงห์ ไอ้สิงห์ได้ยินบ่ <chuckles> ฟาดเคราะห์ แต่ ถึงบ้านลูกสาวแล้วค่ะ แต่จะขอเอา เอามันได้จัก อั่น สี่สิบ นาทีเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ได้ สามสิบหก แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวจอดไอ้ พี่นั่งไห้แหมบัว พี่เฮ็ดหยังบ่ได้แหมพี่ ก็รู้อยู่ล่ะมัน ไอ้ Forsaken เขาจ่ายแต่เหลือโตนรถเจ้าของนั่นแหม พี่บ่เว้านำแกเลยพี่เครียด แต่ก็รู้อยู่ล่ะว่าคนเราก็แกก็บ่ได้ตั้งใจดอก แต่ว่ามัน คิมไปห้า ครบแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้ำใส เดี๋ยวก็ เดี๋ยวขออีก เอ่อ สอง นาทีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าจะเอา จะเอาไฮไลต์ให้มันได้ครบ ห้า นาที เดี๋ยวก็มีค่ะพี่สุ ใช่ไหมน้องน้ำใส ขอบคุณทั้ง สิบห้า ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ลูกสาว ลูกสาวอยู่ชั้นบนเนี่ยของตึก ตึกตัว ตัวที่อยู่ทางด้านขวามือเนาะค่ะเนาะ พี่สงสารรถไงน้องน้ำใส แต่มันถามว่าเป็นเยอะไหมก็ไม่ได้เป็นเยอะหรอกน้องน้ำใส แต่คือ มันรถเราเพิ่งออกด้วยไงน้องน้ำใสแบบ มันไม่น่าจะเจออย่างนี้ไง เย่ๆดีใจจังขอบคุณพี่บัว พี่น้องน้ำใสและที่มาเติมให้คิมนะคะ สิงห์คะนองนา มีแต่นา บ่มีสาวบ่ <laughs> ไอ้สิงห์ออกมาตอบเดี๋ยวนี้ ออกมาตอบคำถามน้องน้ำใสเดี๋ยวนี้ <chuckles> Love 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 ทุกคนนะคะ love ทุกคน วันนี้รู้สึกว่าจะแซบแซบหน่อยๆแต่พอ แต่แต่ก็บอกตรงนะ คือพอเข้ามาในไลฟ์มาเจอเพื่อนๆ มันก็เหมือนแบบ ทำให้ใจดีดีขึ้นมาหน่อย เนาะค่ะเนาะอืม ชมพู่น้อย สวัสดีจ้า อ๋อ ลูกสาวลงมาพอดี คือมันมันอาจสิเป็น พี่บ่ฮู้นะ พี่หวัง พี่หวังว่ามัน มันเกิด มันเกิดก่อนวันเกิดพี่เนาะ น้องบัว เพราะว่ามื้ออื่น มื้ออื่นมันสิเป็นวันเกิดพี่นะ พี่ก็หวังว่ามันอาจสิเป็น อาจจะส่งท้ายเนาะ พรุ่งนี้เป็นวันเกิดแล้วมันก็จะเป็นแบบ ปีใหม่ของพี่มันอาจจะ พี่ก็ขออวยพรให้เจ้าของ เป็นวันดีๆนะ เสียใจแรงแหม เดี๋ยวสิให้ลูกสาวขับรถ